สวัสดีครับ พวกเราในนามธุรกิจอาหารสัตว์บก CPF ขอยืนเคียงข้างเกษตรกรไทย ร่วมต้านโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ วันนี้พวกเราก็มีเครื่องมือในการซื้อขายสินค้านะครับ โดยให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการรักษาระยะห่างทางสังคมมาแนะนำกับทุกท่านด้วยนะครับ นั่นก็คือ CPF Feed Smart Merchant หรือร้านค้าอาหารสัตว์ออนไลน์นั่นเองนะครับ อย่างที่หลาย ๆ ท่านได้กล่าวกันไว้นะครับ ว่าโรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกัน การติดต่ออาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อทุกท่านได้ ยิ่งในสถานที่ปิดยิ่งมีความเสี่ยงสูง ทีนี้มาลองทำความรู้จักกับ CPF Feed Smart Merchant ดูนะครับ สั่งซื้อได้ง่ายมาก เพียงคุณเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วีมอล ดอท คอม สแลช CPF Feed แล้วเลื่อนดูร้านค้าตัวแทนจำหน่ายตามจังหวัดที่คุณอาศัยอยู่ คลิกเลือกร้านค้าและระบุพื้นที่ของคุณ หากอยู่ในพื้นที่ของร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ให้ทำการเลือกซื้อสินค้า และถ้าหากไม่มีพื้นที่ของคุณ ให้กลับไปสู่หน้าหลัก เนื่องจากพื้นที่นั้นไม่ได้อยู่ในพื้นที่การจัดส่ง เมื่อเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ หรือสมัครสมาชิกก่อน หลังจากนั้นทำการยืนยันรายการสั่งซื้อสินค้า ให้รอร้านค้าติดต่อกลับเพื่อจัดส่งและชำระเงิน โดยระบบจะทำการจัดส่งในพื้นที่ที่กำหนด มีระยะเวลา สามถึงเจ็ด วันทำการ หากสั่งซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทำการจัดส่งฟรี สามารถชำระเงินได้ทั้งแบบเก็บเงินปลายทางและออนไลน์ ช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการเดินทางมากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น เกษตรกรฟาร์มยังได้คะแนนสะสมจากการซื้อสินค้าอาหารสัตว์ออนไลน์ ได้รับสินค้าโปรโมชั่น และแลกของรางวัลพิเศษมากมาย ได้รับการดูแลสมาชิกจากร้านค้าอย่างใกล้ชิด และได้รับข่าวสารในแวดวงปศุสัตว์อย่างรวดเร็ว พิเศษสุดสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าผ่านร้านค้าตัวแทนจำหน่าย CPF จะได้สิทธิ์รับซิม True ฟรีทันที ณ ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเครือ CPF ในพื้นที่ใกล้บ้านคุณ ซึ่งยังสามารถใช้ True Point ที่ได้รับจากการซื้อสินค้านำไปแลกสินค้าอื่น ๆ ได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Play Store และ App Store ทั้งหมดนี้เพียงคุณซื้ออาหารสัตว์ออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วีมอล ดอท คอม สแลช CPF Feed สั่งง่ายได้ครบ จบในเว็บเดียว เกษตรกรรุ่นใหม่ ทันสมัยยุค สี่จุดศูนย์ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้ทุกท่านได้อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติกันแล้วนะครับ และอย่าลืมนะครับ สวมหน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือให้สะอาดกันอยู่เสมอด้วยนะครับ CPF Feed เคียงข้างเกษตรกรไทย